สวัสดีครับผมก็กับผม BOSSER Monster Kai นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนสร้างประตูสี่คูณสี่ cave door นะหรือประตูอ่าประตูเหมืองประตูถ้ำนั่นเองนะครับผมอ่าในลักษณะของประตู cave door นี่ที่ผมจะทำมันจะเป็นในลักษณะ ขนาดประตูสี่คูณสี่นะครับเดี๋ยวผมจะมา นี่คือมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับคือมันจะแบบ อ่าคล้ายๆกับเป็นหลุมลงไปนะหลุมลึกลงไปนะแต่อันนี้มันเป็นขนาดสี่คูณสี่นะ มันก็จะ หลุมก็จะลึกลงไปประมาณนี้ ประมาณนี้ครับประ ประตู อ่า แล้วเวลา ประมาณนี้นะครับผม โอเค ผมก็จะทำแบบนี้นะครับผมเพื่อความกระทัดรัดนั่นเอง ในการสร้างนะครับผม โอเคอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าผมจะสร้างยังไงครับเรามาดูกันเลย โอเคครับ ให้เราสร้าง อ่าให้เราทำเป็นกรอบประตูสี่คูณสี่ไว้ก่อนนะผมว่าง่ายสุดแล้ว กรอบประตูสี่คูณสี่แบบนี้นะครับผม ต่อไปให้เราวาง sticky piston ตรงนี้ แบบนี้นะครับอ่า แล้วก็ อ่า ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ช้า กันเลยชิดกัน ชลิดกันเลยนะตรงนี้ ตรงนี้ก็ชิดกันเลยนะแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ อ่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับแบบนี้ แล้วเราก็วางบล็อกมา ปิดไว้แบบนี้นะครับผม โอเคด้านบนก็ทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้โอเค อืม แล้วก็ต่อมาจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ แบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้ครับแล้วเราก็วางปิดแบบนี้ ตรงนี้ทุบออกได้เลยนะ เพื่อความกระทัดรัดนั่นเอง โอเคครับขั้นตอนในการสร้างเราก็วางบล็อกมาแบบนี้นะครับปึ๊บ เราจะเอารีเวอร์ไว้ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้หรือจะตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ด้านบนก็วางบนตรงนี้เลย โอเค แล้วเราก็ให้เราเอา dropper นะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ observer แล้วก็ dropper อีกนะครับผม แล้วก็ observer ขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็ให้เราใส่เป็น sticky piston ไว้ตรงนี้ แล้วก็ observer ตรงนี้นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราวางอ่ะ repeater นะครับ redstone repeater ติ๊กให้สุดเลย แล้วก็วางบล็อกมาตรงนี้ ตรงนี้ให้เราวางเป็น dropper นะครับผม แล้วเราก็ใส่เป็น redstone นะครับ แล้วก็ observer แบบนี้ แล้วตรงนี้ครับให้เราใส่เป็น observer แล้วก็บล็อกนะครับ observer หันหน้ามา แล้วก็วางบล็อกนะครับ แล้วตรงนี้นะครับให้เราใส่เป็น piston แล้วก็ observer วางบล็อกไว้ตรงนี้ วาง dropper ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต่อ observer ขึ้นไปสองอันแบบนี้นะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับด้านล่าง นี่ครับง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับวงจรนี้ แล้วเราก็วางบล็อกตรงนี้นะครับ วาง redstone dust ตรงนี้ แล้วก็ piston นะครับ อ่า เวลาตรงนี้มันขึ้นไปนะ โดนไฟเราก็จะผลักลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ต่อไปนะครับให้เราวาง observer ตรงนี้ แล้วก็หันหน้ามาตรงนี้ แล้วก็วางแบบนี้ แล้วให้เราวาง dropper แล้วเราก็ observer ลงมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็วางบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ redstone ตรงนี้ อ่า แล้วเราก็วางบล็อกตรงนี้ redstone ตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วเราก็เอา repeater วางไว้ตรงนี้ ติ๊กสุดทุกอันเลยนะครับ ติ๊กสี่นะครับ แบบนี้ อ่า ตรงนี้ให้เราวางเป็น observer นะครับผม observer โอเค แล้วเราก็วาง redstone ตรงนี้ครับ แล้วก็บล็อกนะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับผม แล้วเราก็วาง redstone ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับประตูสี่คูณสี่ cave ถ้ำประตูเหมืองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า แล้วเราก็มาวางบล็อกปิดไว้ได้นะครับ แบบนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับประตูสี่คูณสี่ cave door นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด like กด subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับผม บาย.